คือผมยังไม่รู้ว่าทางอัยการจะมีคำสั่งยังไงนะครับ คือวันนี้อัยการอาจจะส่งตัวไปที่ศาลเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าอาจจะรับตัวไว้พร้อมสำนวน แล้วก็ อาจจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว ซึ่งถ้าเกิดว่ารับสำนวนแล้วก็รับตัวผู้ต้องหาไปปุ๊บ ก็อาจจะนัดวันอีกทีหนึ่งว่าจะส่งฟ้องศาลวันไหนนะครับ ส่วนวงเงินประกันตัวเนี่ยก็อยู่ที่ทางอัยการว่าจะประกันตัวหรือเปล่าครับผม
ค่ะ
ที่โทษนะครับ โทษจำคุกเนี่ยอย่างคดีเนี่ยครับของป้าแต๋นคนเดียวนะ โทษจำคุก2ปีนะครับ ส่วนใหญ่หลักประกันก็ดูจากโทษ2ปีเนี่ยก็ปีละประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นะครับ2ปีก็ไม่น่าจะเกิน 40,000 แต่ว่าเบื้องต้นผมบอกให้ป้าแต๋นเตรียมมาประมาณ 50,000 ครับ
ค่ะสำหรับคดีนี้เราก็ยังสู้ต่อ
แน่นอนครับก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดเพราะว่าดูพยานหลักฐานแล้วนะครับ มันก็ไม่น่าจะที่จะอะไรเอาผิดทางลุงพลได้มีพยานหลักฐานไม่น่าจะเพียงพอ
ตอบยังไงดี เพราะว่าเราก็ความจริงอ่ะป้าก็ตอบมันทุกครั้งนะว่า ถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้ใครๆก็มีความเครียดกันบ้าง แต่ว่าเราจะเอาความเครียดนำมาทำลายกำลังใจเราไม่ได้เพราะเราก็ต้องสู้ค่ะ เตรียม50,000ป้าก็เตรียมมา50,000ค่ะ
จากนี้ก็จะสู้คดีต่อ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาการใช้ชีวิตยังปกติไหมหรือว่ามีความกังวลมากขึ้นตั้งแต่ถูกแจ้งข้อหา
ก็ มันมีสะสมมาตั้งนานแล้วเนาะความกังวลของพวกเราหลายๆเรื่องนะคะ ก็ วันนี้ก็ถ้ามัน เรื่องมันมาถึงเราแล้วก็ พร้อมที่จะสู้แหละ
อืม
เยอะนะ พ่อแม่ก็มา แต่พ่อเนี่ยให้ดูน้องที่บ้านก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจที่นี่
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือสุดท้ายป้าก็ยืนยันเนาะว่าตัวเองบริสุทธิ์
จ้า
ค่ะ